กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีปราสาทหลังหนึ่งอยู่ในดินแดนอันไกลโพ้น ในปราสาทอันยิ่งใหญ่นี้มีราชินีผู้มีความงามเป็นเลิศอาศัยอยู่ ราชินีมีความปรารถนาอย่างเดียวเพื่อที่จะมีความสุข และนั่นก็คือการมีลูกสาวที่สวยงาม วันหนึ่งในฤดูหนาว ขณะที่ราชินีกำลังเย็บผ้าอยู่ข้างๆหน้าต่าง นางเผลอทำเข็มทิ่มนิ้วตัวเอง นางรีบเช็ดเลือดออกด้วยผ้าฝ้าย และณตอนนั้นเอง นางก็ตั้งจิตอธิษฐาน และวันหนึ่ง คำอธิษฐานของราชินีแห่งความดีก็กลายเป็นความจริง นางให้กำเนิดลูกสาวผู้งดงามคนหนึ่ง พวกเขาตั้งชื่อเด็กทารกนี้ว่า สโนไวท์ วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ความสุขของพวกเขาก็อยู่ได้ไม่นาน ราชินีแห่งความดีล้มป่วยลงและจากไปในเวลาต่อมาไม่นาน หลังจากนั้น พระราชาที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เริ่มอ่อนแอลงอย่างรวดเร็ว เขาจึงแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่ ราชินีคนใหม่ก็สวยในระดับหนึ่ง แต่นางมีหัวใจที่ชั่วร้าย นางเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและความริษยา นางจะส่องกระจกวิเศษทุกวัน และถามว่า แล้วกระจกวิเศษก็จะตอบว่า
พระนาง คือผู้ที่งดงามที่สุด
ราชินีรู้สึกมีความสุขกับคำตอบมาก เมื่อราชินีแห่งความชั่วร้ายมาถึง ทุกอย่างในปราสาทก็เปลี่ยนไป ด้วยการกระทำชั่วของนาง อาณาจักรแห่งนี้ก็ประสบปัญหามากมาย ดังนั้น เพื่อที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ พระราชาจึงต้องออกเดินทางจากปราสาท ราชินีแห่งความชั่วร้ายปลื้มใจเป็นอย่างมากที่พระราชาออกไป เพราะตอนนี้นางสามารถทำทุกอย่างได้ตามต้องการ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว และสโนไวท์ได้เติบโตเป็นสาวน้อยผู้งดงาม ในที่ที่ไม่ไกลนัก เจ้าชายเห็นเงาสะท้อนของสโนไวท์ในแม่น้ำที่เขากำลังดื่มน้ำอยู่ เขามองไปรอบๆในทันที แต่ก็ไม่เห็นใครเลย นอกจากนกที่อยู่เหนือศีรษะเขา วันหนึ่ง ราชินีมายืนหน้ากระจกอีกครั้ง กระจกตอบ
อืม ขอประทานโทษ แต่ไม่ใช่พระนางแล้วล่ะ สโนไวท์คือผู้ที่งดงามที่สุด
ราชินีโกรธจัดเมื่อได้ยินคำตอบจากกระจกวิเศษ นางรีบเรียกนักล่าคนโปรดของนาง และรับสั่งให้เขากระทำการชั่วร้ายทันที เจ้าจงพาสโนไวท์เข้าไปในป่า แล้วนำหัวใจนางออกมาให้ข้า ทหารนำตัวสโนไวท์ไปข้างๆราชินี นักล่าพาสโนไวท์เข้าไปในป่าลึก เขาต้องทำตามคำสั่งของราชินี แต่เมื่อได้สัมผัสกับหัวใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องของนางแล้ว นักล่าก็ไม่สามารถทำร้ายนางได้ เขาเตือนนางไม่ให้กลับไปที่ปราสาทอีก และเมื่ออาทิตย์ตกดิน เขาก็ทิ้งนางไว้ในป่า และกลับไปยังปราสาท สโนไวท์ผู้อยู่ตัวคนเดียวในป่าอันมืดมิดรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก นางทรุดตัวลงใต้ต้นไม้และเริ่มร้องไห้ จนผล็อยหลับไปในที่สุด ยามรุ่งสาง สโนไวท์ตื่นขึ้นพร้อมกับเสียงนกร้อง และเหล่าเพื่อนสัตว์ต่างๆที่ล้อมรอบนาง พวกเขาจึงนำทางสโนไวท์ พวกเขาพานางมาที่บ้านซึ่งดูน่ารักและมีขนาดจิ๋วเท่าตัวของพวกเขาเอง วันหนึ่ง ราชินีถามคำถามเดิมกับกระจกวิเศษ คำตอบของกระจกยังเป็นเหมือนเคย
อืม ขอประทานโทษ แต่ไม่ใช่พระนางแล้วล่ะ สโนไวท์คือผู้ที่งดงามที่สุด
แต่ราชินีนึกว่านางตายไปแล้ว ราชินีไม่รู้เลยว่าหัวใจที่นักล่านำมาให้นั้นเป็นหัวใจของกวาง ราชินีตระหนักได้ว่าการเชื่อใจนักล่านั้นเป็นความผิดพลาด และตัดสินใจทำงานนี้ให้สำเร็จด้วยน้ำมือของนางเอง เป็นช่วงเช้าที่สุขสันต์อีกวันหนึ่ง ด็อกเตือนนางอีกครั้งอย่างเช่นเคย
อย่าลืมกฎของเรานะ ถ้ามีคนแปลกหน้ามาเคาะประตูขณะที่เราไม่อยู่ ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด
ในขณะที่สโนไวท์กำลังเตรียมอาหารเย็นอยู่นั้น มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น นางไม่คาดว่าเหล่าคนแคระจะกลับมาเร็วขนาดนี้ หญิงชราข้างนอกพูดขึ้น
ฉันมาดีหนูน้อย ช่วยเปิดประตูหน่อยเถอะ
เมื่อนางมองผ่านช่องประตู สโนไวท์เห็นหญิงชราคนหนึ่ง และคิดว่านางคงมาดีจึงเปิดประตูให้
โอ้สาวน้อยผู้งดงาม ข้าเป็นแค่หญิงชราที่บังเอิญผ่านมาทางนี้ ถ้าเจ้าจะให้ซุปสักถ้วยแก่ข้าจะเป็นพระคุณมากเลย
สโนไวท์ให้หญิงชราเข้ามา และนำชามซุปไปให้
ขอบคุณมากนะสาวน้อย ข้าไม่มีเงินจะให้เจ้าหรอก แต่ข้ามีแอปเปิลสีแดงสดที่อร่อยที่สุดให้เจ้า เพียงคำเดียว เจ้าจะรู้สึกเหมือนได้ไปสวรรค์เลย
สโนไวท์กัดแอปเปิลด้วยความใคร่รู้ ทันใดนั้น เธอก็เป็นลมล้มพับลงไปที่พื้นทันที หญิงชราผู้นี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน หากแต่คือราชินีแห่งความชั่วร้ายนั่นเอง และแอปเปิลนี้ก็เต็มไปด้วยยาพิษ เพียงแค่คำเดียวก็ทำให้สโนไวท์หลับสนิท และไม่ตื่นอีกเลย เมื่อคนแคระทั้งเจ็ดกลับถึงบ้าน พวกเขาพบสโนไวท์นอนหลับอยู่ที่พื้นสโนไวท์ยังคงดูงดงามแม้ยามที่นางหลับ คนแคระทั้งเจ็ดนำนางไปวางไว้ในกล่องแก้วที่เขาทำจากอัญมณีเลอค่า และนำไปวางไว้ที่ยอดเขาที่ซึ่งเพื่อนๆของนางสามารถเห็นนางได้ วันหนึ่ง เจ้าชายเดินทางเข้ามาในป่า บริเวณที่สโนไวท์หลับอยู่ เพื่อนๆของสโนไวท์นำทางเขาไปยังกล่องแก้วที่นางหลับอยู่ เจ้าชายแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองสาวงามที่เขาเห็นเงาสะท้อนในแม่น้ำและในฝันนอนอยู่ตรงหน้าเขา เขายกฝากล่องขึ้นและจุมพิตสโนไวท์ ทันใดนั้นเอง ฝันของสโนไวท์และเจ้าชายก็กลายเป็นความจริง ความรักของพวกเขาเอาชนะคำสาปได้ และสโนไวท์ก็ลืมตาขึ้น สโนไวท์ได้กลับไปยังปราสาทและได้อยู่กับพ่อของนางในที่สุดสโนไวท์มีงานแต่งงานที่วิเศษสุดๆกับเจ้าชาย พระราชา สโนไวท์ เจ้าชาย และคนแคระทั้งเจ็ดต่างอยู่อย่างมีความสุขไปตลอดกาล